อย่าให้ความรู้สึกที่ว่าเราไม่ดีพอ มาดังกว่าความจริงที่ว่าเราพยายามมามากแค่ไหน เวลาที่เราทำงานชิ้นหนึ่งสำเร็จลุล่วงไปได้ด้วยดี แล้วมีคนเดินเข้ามาตบบ่าแล้วชมว่า เฮ้ย สุดยอดเลยว่ะ เก่งมากเลยครับ แต่แทนที่เราจะรู้สึกดีใจ ลึกๆในใจของเรากลับรู้สึกร้อนรน อึดอัด และมีความคิดแวบขึ้นมาในหัวว่า เขาคงไม่รู้หรอก ว่าจริงๆ แล้วเราไม่ได้เก่งขนาดนั้น ว่าครั้งนี้มันฟลุกมากกว่า เดี๋ยวอีกไม่นาน ทุกคนก็จะรู้ความจริงว่าเราเป็นของปลอม ถ้าคุณเคยรู้สึกแบบนี้ คุณไม่ได้โดดเดี่ยวเลยครับ ความรู้สึกที่กลัวว่าตัวเองจะไม่ดีพอ กลัวว่าความสำเร็จที่ได้มาเป็นแค่เรื่องโชคช่วย แล้วความกลัวว่าสักวันหนึ่ง จะถูกจับได้ว่าเราไม่ได้เก่งจริง เป็นความรู้สึกที่คนเก่งๆ และคนที่มีความรับผิดชอบสูงทั่วโลก ต่างก็เผชิญกันอยู่ ความรู้สึกนี้มีชื่อเรียกทางจิตวิทยาว่า Imposter Syndrome หรือภาวะรู้สึกเป็นตัวปลอม มันไม่ใช่โรคทางจิตเวช แต่มันคือเงา ที่คอยเดินตามความสำเร็จของเราไปทุกที่ ยิ่งเราประสบความสำเร็จมากเท่าไหร่ เงาตัวนี้ก็จะยิ่งดำมืดและชัดเจนขึ้นเท่านั้น มันคอยกระซิบอยู่ข้างหูเราทำให้เราไม่กล้าที่จะมีความสุขกับความสำเร็จของตัวเองอย่างเต็มที่ และใช้ชีวิตอยู่กับความกลัวว่าจะถูกเปิดโปง ในพอดแคสต์ตอนพิเศษความยาวหนึ่งชั่วโมงนี้ ผมจะไม่ได้มาชวนคุณผู้ฟังให้เก่งขึ้นไปอีกนะครับ แต่จะมาชวนคุณมาทำความรู้จักกับเสียงในหัว ที่คอยบั่นทอนความสุขของเรา เราจะค่อยๆเดินทางไปด้วยกัน เพื่อสำรวจว่าเจ้าเงาตัวนี้มาจากไหน มันมีหน้าตากี่แบบ และที่สำคัญที่สุดคือ เราจะเรียนรู้วิธีที่จะตอบกลับเสียงนั้นด้วยความเข้าใจและหลักการไหน เพื่อให้เราสามารถยอมรับคำชม และโอบกอดความสำเร็จของตัวเองได้อย่างสบายใจอย่างแท้จริงครับ เพื่อให้เห็นภาพของ Imposter Syndrome ชัดเจนขึ้น ผมอยากจะแนะนำให้คุณผู้ฟังได้รู้จักกับพลอยครับ พลอยเป็นผู้จัดการฝ่ายการตลาดที่ประสบความสำเร็จมากคนหนึ่ง เธอเพิ่งได้รับรางวัลพนักงานดีเด่นแห่งปี จากผลงานแคมเปญล่าสุดที่เธอทำได้ยอดเยี่ยมเกินเป้าหมาย ทุกคนในบริษัทต่างเข้ามาชื่นชมยินดีกับเธอ แต่ในงานเลี้ยงฉลองความสำเร็จนั้น พลอยกลับไม่มีความสุขเลย เธอยิ้มรับคำชม แต่ในใจของเธอกลับเป็นไปด้วยความวิตกกังวล เสียงในหัวของเธอดังขึ้นมาว่า แคมเปญนี้มันสำเร็จได้ก็เพราะโชคช่วยต่างหาก ถ้าไม่มีทีมที่ดีคอยช่วย เราไม่มีทางทำได้หรอก รางวัลนี้เราไม่สมควรได้รับมันเลย คืนนั้นพลอยนอนไม่หลับครับ เธอรู้สึกว่างเปล่าและโดดเดี่ยวอย่างบอกไม่ถูก วันรุ่งขึ้น เธอได้นำความรู้สึกนี้ไปปรึกษากับลุงสมชาย ซึ่งเป็นหัวหน้าเก่าที่เธอเคารพรักเหมือนพ่อคนหนึ่ง พลอยเล่าความรู้สึกทั้งหมดของเธอให้ลุงสมชายฟัง เธอสารภาพว่าเธอรู้สึกเหมือนตัวเองเป็นคนขี้โกงที่กำลังหลอกลวงทุกคนอยู่ ลุงสมชายฟังอย่างตั้งใจ ก่อนจะยิ้มแล้วพูดขึ้นมาว่า แล้วหลักฐานที่บอกว่าพลอยเป็นตัวปลอมน่ะ มันอยู่ที่ไหนล่ะ พลอยงงกับคำถามนั้น หลักฐานเหรอคะ ลุงสมชายพูดต่อ ใช่ คนเราเวลาจะตัดสินว่าใครเป็นคนร้ายในศาล เราต้องใช้หลักฐานที่จับต้องได้ใช่ไหม ไม่ใช่แค่ความรู้สึก แล้วเสียงในหัวของพลอยที่บอกว่าพลอยเป็นตัวปลอมน่ะ มันเคยมีหลักฐานอะไรมายืนยันบ้างไหม หรือว่ามันมีแต่ความรู้สึกล้วนๆเลย คำพูดของลุงสมชายเหมือนแสงสว่างที่ส่องเข้ามาในความมืดครับ พลอยตระหนักว่าตลอดเวลาที่ผ่านมา เธอเชื่อความรู้สึกของตัวเองมากกว่าความจริงที่อยู่ตรงหน้า เธอมีหลักฐานของความสำเร็จอยู่เต็มไปหมด ทั้งผลงานที่จับต้องได้ และคำชื่นชมจากคนรอบข้าง แต่เธอกลับเลือกที่จะโยนหลักฐานทั้งหมดนั้นทิ้งไป แล้วไปเชื่อเสียงของอัยการที่อยู่ในหัวของเธอเอง ในตอนต่อไปเราจะมาสืบสาวกันให้ลึกลงไปอีกครับว่า เจ้าอัยการที่เข้มงวดคนนี้เขาเข้ามาอยู่ในหัวของเราตั้งแต่เมื่อไหร่กัน ทำไมคนเก่งๆหลายคนถึงรู้สึกว่าตัวเองไม่เก่งจริง รากเหง้าของ Imposter Syndrome นั้นซับซ้อน และมาจากหลายสาเหตุประกอบกันครับ แต่ส่วนใหญ่มักจะหยั่งรากลึกมาจากประสบการณ์ในวัยเด็ก และสภาพแวดล้อมที่เราเติบโตขึ้นมา หนึ่ง การถูกเลี้ยงดูในครอบครัวที่เน้นความสำเร็จ เด็กที่เติบโตมาในครอบครัวที่ให้คุณค่ากับผลการเรียนที่ดีเยี่ยม หรือความสำเร็จที่เป็นเลิศอยู่เสมอ อาจจะซึมซับความเชื่อที่ว่า คุณค่าของตัวเองผูกติดอยู่กับความสำเร็จครับ เมื่อไหร่ก็ตามที่ทำได้ไม่ดีเท่าที่คาดหวัง ก็จะรู้สึกว่าตัวเองไม่มีค่า และเมื่อประสบความสำเร็จ ก็จะรู้สึกกดดันว่าจะต้องทำให้ได้ดีขึ้นไปอีกในครั้งหน้า สอง การเปรียบเทียบกับพี่น้อง เด็กที่อาจจะมีพี่หรือน้องที่เก่งกว่าในบางด้าน อาจจะถูกเปรียบเทียบโดยไม่ตั้งใจ เช่น ดูพี่เขาสิ เรียนเก่งจังเลย คำพูดเหล่านี้อาจจะสร้างความรู้สึกว่าตัวเองต้องพยายามให้มากขึ้นเป็นสองเท่า เพื่อให้ได้รับการยอมรับ และเมื่อทำสำเร็จ ก็ยังคงรู้สึกว่าตัวเองยังดีสู้พี่น้องไม่ได้อยู่ดี สาม. การไม่เคยได้รับคำชมที่จริงใจ ในทางตรงกันข้าม เด็กที่ไม่ค่อยได้รับคำชม หรือได้รับแต่คำชมที่รู้สึกว่ามันเกินจริง ก็อาจจะโตขึ้นมาโดยไม่เชื่อมั่นในความสามารถของตัวเอง เมื่อมีคนมาชื่นชม ก็จะรู้สึกว่ามันไม่จริงและไม่คุ้นเคย สี่. บุคลิกภาพส่วนตัว คนที่มีแนวโน้มจะเป็น perfectionist หรือมนุษย์สมบูรณ์แบบ ก็มีความเสี่ยงที่จะรู้สึกเป็นตัวปลอมได้ง่ายครับ เพราะพวกเขามักจะตั้งมาตรฐานไว้สูงลิ่ว และเมื่อทำได้ไม่ถึงเป้าหมายที่สูงเกินจริงนั้น ก็จะรู้สึกว่าตัวเองล้มเหลว ทั้งๆที่ในสายตาคนอื่นนั้น คือความสำเร็จที่ยอดเยี่ยมแล้ว พลอยได้ลองกลับไปทบทวนวัยเด็กของตัวเอง เธอนึกขึ้นได้ว่า เธอมักจะเป็นที่สองรองจากพี่ชายของเธอเสมอในเรื่องการเรียน เธอต้องพยายามอย่างหนักเพื่อให้ได้เกรดที่ดีเท่าพี่ชาย และเมื่อทำได้ พ่อแม่ก็จะพูดว่า ดีมากเลยลูก ต้องขยันแบบนี้ต่อไปนะ คำชมนั้นจึงกลายเป็นความกดดันว่า เธอต้องรักษามาตรฐานนี้ไว้ได้ตลอดไป รากเหง้าของความรู้สึกยังไม่ดีพอของเธอ จึงถูกปลูกฝังมาตั้งแต่ตอนนั้นเองครับ การทำความเข้าใจที่มาของความรู้สึกนี้ ไม่ใช่เพื่อการกล่าวโทษใครนะครับ แต่เพื่อให้เราได้เข้าใจและเมตตาตัวเองมากขึ้น ว่าความรู้สึกนี้ไม่ใช่ความผิดปกติ แต่มันคือบาดแผลเล็กๆ จากอดีตที่ยังคงส่งผลมาถึงปัจจุบัน และเมื่อเราเข้าใจแล้ว เราก็จะพร้อมที่จะเรียนรู้วิธีการรักษาบาดแผลนั้นในขั้นตอนต่อไป
นักจิตวิทยาดรวลเลอรี่ยังได้ศึกษาภาวะ Imposter Syndrome และได้แบ่งประเภทของคนที่รู้สึกว่าเป็นตัวปลอมออกเป็น ห้า รูปแบบหลักๆ ครับ การรู้ว่าเรามีแนวโน้มจะเป็นแบบไหน จะช่วยให้เรารับมือกับมันได้ตรงจุดมากขึ้น เรามาลองดูกันนะครับว่า คุณผู้ฟังเข้าข่ายแบบไหนกันบ้าง ประเภทที่ หนึ่ง The Perfectionist มนุษย์สมบูรณ์แบบ ความเชื่อที่ว่าทุกอย่างที่ฉันทำต้องสมบูรณ์แบบร้อยเปอร์เซ็นต์เท่านั้น พฤติกรรมที่ว่าใช้เวลากับรายละเอียดเล็กๆ น้อยๆ มากเกินไป ไม่กล้าปล่อยงานที่ไม่สมบูรณ์แบบออกไป และเมื่อทำพลาดแม้เพียงนิดเดียว ก็จะรู้สึกว่าตัวเองล้มเหลวทั้งโครงการ
ประเภทที่ สอง The Superhuman ยอดมนุษย์ ความเชื่อ ฉันต้องเป็นคนที่เก่งที่สุดในทุกๆ บทบาท พฤติกรรม รับงานมาทำเยอะเกินไป ทำงานหามรุ่งหามค่ำเพื่อพิสูจน์ตัวเองว่าเป็นได้ทั้งพนักงานที่ดี ลูกที่ดี เพื่อนที่ดี และคนรักที่ดีพร้อมๆกัน และจะรู้สึกผิดอย่างรุนแรง ถ้าทำหน้าที่ไหนบกพร่องไป
ประเภทที่ สาม The Natural Genius อัจฉริยะโดยธรรมชาติ ความเชื่อที่ว่า ถ้าฉันเก่งจริง ฉันควรจะทำทุกอย่างได้สำเร็จอย่างง่ายดายตั้งแต่ครั้งแรก พฤติกรรมที่ว่า หลีกเลี่ยงความท้าทายที่ต้องใช้ความพยายามสูง รู้สึกอับอายเมื่อต้องขอความช่วยเหลือ และเชื่อว่าถ้าหากต้องพยายามอย่างหนัก ก็แปลว่าตัวเองไม่ได้เก่งจริง ประเภทที่ สี่ The Soloist ศิลปินเดี่ยว ความเชื่อที่ว่า ฉันต้องทำทุกอย่างให้สำเร็จได้ด้วยตัวเองเท่านั้น พฤติกรรมที่ว่า ไม่เคยร้องขอความช่วยเหลือจากใคร ปฏิเสธความช่วยเหลือจากผู้อื่น และเชื่อว่าการขอความช่วยเหลือคือสัญลักษณ์ของความอ่อนแอ และประเภทสุดท้ายคือ The Expert ผู้เชี่ยวชาญ ความเชื่อที่ว่า ฉันยังรู้ไม่มากพอ ฉันยังเก่งไม่พอ พฤติกรรมที่ว่า ไม่กล้าสมัครงานที่ตัวเองมีคุณสมบัติไม่ครบร้อยเปอร์เซ็นต์กลัวการถูกถามในสิ่งที่ตัวเองไม่รู้ และมักจะหาความรู้เพิ่มเติมอยู่ตลอดเวลา แต่ก็ยังรู้สึกว่าตัวเองยังรู้ไม่พออยู่ดีครับ พลอยพบว่าตัวเองมีส่วนผสมของ The Perfectionist และ The Superhuman อยู่ในตัวครับ เธอคาดหวังให้งานทุกชิ้นสมบูรณ์แบบ และในขณะเดียวกันก็พยายามเป็นลูกที่ดีของพ่อแม่ ด้วยการดูแลท่านอย่างไม่ขาดตกบกพร่อง การได้เห็นภาพตัวเองชัดเจนขึ้นแบบนี้ทำให้น้ำตาของเธอไหลออกมาครับ แต่มันเป็นน้ำตาของความโล่งใจ ที่ในที่สุด เธอก็เข้าใจแล้วว่า ความเหนื่อยล้าทั้งหมดของเธอนั้นมาจากไหน และเมื่อเรารู้จักศัตรูของเราดีพอแล้ว เราก็จะเริ่มวางแผนรบได้อย่างชาญฉลาดครับ เอาละครับ หลังจากที่เราได้ทำความรู้จักกับศัตรูในใจของเรากันไปแล้ว ก็ถึงเวลาที่เราจะมาสร้างอาวุธเพื่อรับมือกับมันกันครับ แก่นของการรับมือกับ Imposter Syndrome ก็คือ การฝึกฝนที่จะแยกแยะระหว่างความรู้สึกกับความจริงครับ วันนี้เราจะมาสร้างเครื่องมือชิ้นแรกที่ทรงพลังที่สุดในการทำสิ่งนี้กันครับ เครื่องมือชิ้นนี้มีชื่อว่า กล่องหลักฐานของคนเก่งครับ ภารกิจ ให้คุณลองหากล่องหรือไฟล์พิเศษขึ้นมาหนึ่งใบนะครับ ตั้งชื่อมันว่า กล่องหลักฐานของคนเก่ง หรือชื่ออะไรก็ได้ที่คุณชอบครับ
จากนี้ไป ทุกครั้งที่คุณได้รับคำชม ทำงานสำเร็จ แก้ปัญหาได้ หรือรู้สึกดีกับผลงานของตัวเอง ให้คุณเก็บมันลงไปในกล่องใบนี้ครับ อาจจะเป็นการแคปหน้าจออีเมลคำชมจากหัวหน้า การจดบันทึกความสำเร็จเล็กๆ น้อยๆในแต่ละวัน การเก็บการ์ดขอบคุณจากเพื่อนร่วมงาน หรือแม้กระทั่งการบันทึกเสียงคำพูดดีๆ ที่คนอื่นพูดถึงเราเอาไว้ครับ ทำไมมันถึงได้ผล เพราะเสียงของ Imposter Syndrome นั้นทำงานอยู่บนความรู้สึกที่ไม่มีตัวตนและจับต้องไม่ได้ครับ มันเป็นเหมือนหมอกควันที่คลุมเราไว้ แต่กล่องหลักฐานของเราคือความจริงที่จับต้องได้ครับ มันคือข้อเท็จจริงที่ปราศจากอารมณ์มาเจือปน ในวันที่พลอยรู้สึกว่าตัวเองเป็นตัวปลอมและไม่เก่งจริงอีกครั้ง แทนที่จะจมอยู่กับความรู้สึกนั้น เธอได้ลองเปิดไฟล์ กล่องหลักฐานของพลอยที่เธอเพิ่งสร้างขึ้นมาดูครับ ในนั้นมีทั้งอีเมลที่ลูกค้าเขียนมาขอบคุณ มีรูปถ่ายรางวัลพนักงานดีเด่น และมีโน้ตที่เธอเขียนถึงตัวเองในวันที่เธอแก้ปัญหาเฉพาะหน้าได้สำเร็จครับ เมื่อเธอได้อ่านหลักฐานเหล่านี้ซ้ำๆ เธอก็พบว่าเสียงในหัวของเธอค่อยๆเบาลงครับ ความจริงที่อยู่ตรงหน้ามันดำกว่าความรู้สึกที่เธอสร้างขึ้นมาเอง วิธีใช้ครับ ในวันที่คุณรู้สึกแย่ ในวันที่เสียงในหัวดังขึ้นมาว่า เธอไม่ดีพอ ให้คุณลองเปิดกล่องใบนี้ออกมาดูครับ อ่านมันช้าๆ ซึมซับมันเข้าไป แล้วลองถามตัวเองด้วยคำถามของลุงสมชายดูนะครับว่า แล้วหลักฐานที่บอกว่าเราเป็นตัวปลอมน่ะ มันอยู่ที่ไหนล่ะ การทำเช่นนี้บ่อยๆ จะช่วยฝึกสมองของเราให้มองเห็นคุณค่าและความสามารถของตัวเองได้ชัดเจนขึ้นครับ
Imposter Syndrome เปรียบเสมือนปีศาจที่เติบโตได้ดีที่สุดในความมืดและความเงียบครับ มันหลอกให้เราเชื่อว่าเรากำลังต่อสู้กับความรู้สึกนี้อยู่เพียงลำพังในโลก แต่ความจริงแล้วไม่ใช่เลยครับ อาวุธชิ้นที่สองที่จะช่วยขับไล่ปีศาจตนนี้ได้ก็คือ แสงสว่างแห่งการแบ่งปันครับ ภารกิจ ลองเลือกเพื่อน คนในครอบครัว หรือหัวหน้าที่คุณไว้ใจที่สุดมาหนึ่งคนนะครับ แล้วลองรวบรวมความกล้าที่จะแบ่งปันความรู้สึกนี้ให้เขาฟังดู ไม่ต้องกลัวว่าจะถูกมองว่าอ่อนแอนะครับ การกล้าที่จะเปิดเผยความเปราะบางของตัวเอง คือความกล้าหาญที่แท้จริงต่างหากครับ
คุณอาจจะเริ่มต้นง่าย ๆว่า ช่วงนี้มีเรื่องหนึ่งที่เรารู้สึกไม่ค่อยสบายใจเลย อยากจะลองเล่าให้ฟังได้ไหม คือถึงแม้ว่า ภายนอกเราจะดูเหมือนทำได้ดี แต่ลึกๆแล้วเรากลับรู้สึกเหมือนตัวเองยังไม่เก่งพอเลย คุณจะประหลาดใจมากที่พบว่า ปฏิกิริยาของคนส่วนใหญ่ไม่ใช่การตัดสิน แต่คือการเข้าอกเข้าใจครับ บ่อยครั้งพวกเขามักจะตอบกลับมาว่า ฉันก็เคยรู้สึกแบบนั้นเหมือนกัน หรือไม่จริงเลยนะ ในสายตาของเธอ เธอเก่งมากในเรื่อง พลอยได้รวบรวมความกล้า แล้วเล่าเรื่องนี้ให้เพื่อนสนิทของเธอฟังครับ เพื่อนของเธอตกใจมากและพูดว่า จริงเหรอพลอย ฉันอิจฉาความมั่นใจของเธอมาตลอดเลยนะ ไม่เคยรู้เลยว่าเธอจะรู้สึกแบบนี้ การได้ยินเช่นนั้นทำให้พลอยรู้สึกเหมือนได้ปลดปล่อยภาระที่หนักอึ้งออกมา เธอไม่ได้โดดเดี่ยวอีกต่อไปแล้ว การได้พูดความรู้สึกของเราออกมาดัง ๆ ยังช่วยให้เราได้ยินความคิดของตัวเองจากมุมมองของคนนอกด้วยครับ บ่อยครั้งเมื่อเราได้ยินตัวเองพูดออกมา เราอาจจะรู้สึกว่า เอ๊ะความคิดของเรามันก็ดูไม่มีเหตุผลเหมือนกันนะ การแบ่งปันจึงเป็นทั้งการเยียวยา และการตรวจสอบความคิดของเราไปในตัวเลยครับ
อาวุธชิ้นสุดท้ายที่เราจะใช้ในวันนี้ คืออาวุธที่จะเข้าไปจัดการกับต้นตอของปัญหาโดยตรงเลยครับ นั่นก็คือ บทพูดที่นักวิจารณ์ภายในของเรา ใช้พูดกับเราซ้ำๆทุกวัน เราจะมาเรียนรู้วิธีที่จะเป็นนักเขียนบทคนใหม่ให้กับชีวิตของเรากันครับ ภารกิจที่ สาม ทุกครั้งที่คุณจับได้ว่า เสียงในหัวกำลังพูดในแง่ลบกับคุณ ให้คุณลองหยุด แล้วท้าทายความคิดนั้น ด้วยการเขียนบทพูดขึ้นมาใหม่ ที่เป็นจริงและใจดีกับตัวเองมากขึ้นครับ เรามาดูตัวอย่างกันนะครับ บทพูดเก่า ฉันทำแคมเปญนี้สำเร็จได้เพราะโชคช่วย บทพูดใหม่ ความสำเร็จครั้งนี้เกิดจากหลายปัจจัย ทั้งการทำงานหนักของฉัน การสนับสนุนจากทีม และจังหวะเวลาที่ดี ซึ่งฉันก็รู้สึกขอบคุณทั้งสำหรับทุกๆปัจจัย บทพูดเก่า ฉันทำพลาดเรื่องง่ายๆแบบนี้ได้ยังไง ฉันมันไม่ได้เรื่องจริงๆ บทพูดใหม่ ฉันทำผิดพลาดในเรื่องนี้ ซึ่งเป็นเรื่องที่น่าผิดหวัง แต่ความผิดพลาดไม่ได้แปลว่าฉันเป็นคนล้มเหลว ครั้งหน้าฉันจะเรียนรู้จากมัน และทำให้ดีขึ้นได้อย่างไรบ้างนะ
บทพูดเก่า ฉันยังรู้ไม่พอที่จะรับโปรเจกต์นี้ บทพูดใหม่ ฉันอาจจะยังไม่ได้รู้ทุกเรื่องในโปรเจกต์นี้ แต่นี่คือโอกาสที่ดีที่ฉันจะได้เรียนรู้และเติบโต ฉันมีความสามารถพอที่จะเรียนรู้สิ่งใหม่ ๆ ได้ การเปลี่ยนบทพูดในหัวนี้อาจจะรู้สึกฝืนๆในตอนแรกนะครับ เหมือนการหัดเขียนหนังสือด้วยมือข้างที่ไม่ถนัด แต่ถ้าเราทำมันบ่อยๆ ซ้ำๆทุกวัน เส้นทางของความคิดในสมองของเราจะค่อยๆถูกสร้างขึ้นมาใหม่ เราจะกลายเป็นคนที่มีเสียงเชียร์อยู่ในหัว แทนที่จะเป็นเสียงวิจารณ์ครับ หลังจากที่พลอยได้ฝึกใช้เครื่องมือทั้ง สาม อย่างมาสักพักใหญ่ เธอก็รู้สึกว่าตัวเองมีความสุขและมั่นใจในตัวเองมากขึ้น แต่ก็ยังมีบางวันที่เงาของ Imposter Syndrome กลับมาทักทายเธออีกครั้ง โดยเฉพาะในวันที่เธอต้องรับผิดชอบโปรเจกต์ที่ใหญ่และสำคัญกว่าเดิม เธอกลับไปหาลุงสมชายอีกครั้งด้วยความรู้สึกท้อแท้เล็กน้อย ลุงคะ หนูนึกว่ามันจะหายไปแล้ว แต่ทำไมวันนี้มันกลับมาอีกแล้วล่ะคะ ลุงสมชายยิ้มและพูดว่า แล้วทำไมเราถึงอยากให้มันหายไปล่ะพลอย พลอยงง ก็มันทำให้หนูไม่มีความสุขนี่คะ ลุงสมชายพูดต่อ เงา มันจะปรากฏตัวขึ้นมาก็ต่อเมื่อมีแสงสว่างใช่ไหมล่ะ การที่เงามันกลับมาทักทายพลอยอีกครั้ง มันก็แค่เป็นสัญญาณที่บอกว่า พลอยกำลังจะก้าวเข้าไปสู่ที่ที่สว่างกว่าเดิม ที่ที่ท้าทายกว่าเดิม และเป็นที่ที่พลอยจะได้เติบโตขึ้นไปอีก หน้าที่ของเราไม่ใช่การเกลียดชังเงาของตัวเองนะ แต่คือการเรียนรู้ที่จะสนทนากับมันต่างหาก คำพูดของลุงสมชายทำให้พลอยเข้าใจในที่สุดครับว่า Imposter Syndrome อาจจะเป็นเพื่อนร่วมเดินทางที่จะอยู่กับเราไปตลอดชีวิต หน้าที่ของเราจึงไม่ใช่การพยายามจะฆ่าเขาทิ้ง แต่คือการเปลี่ยนความสัมพันธ์ที่เรามีต่อเขา จากศัตรูมาเป็นเพื่อนที่คอยเตือนให้เราถ่อมตัว และไม่หยุดที่จะเรียนรู้ครับ และเมื่อเราเปลี่ยนมุมมองที่มีต่อ Imposter Syndrome ได้แล้ว เราก็สามารถใช้เทคนิคทางจิตวิทยาที่เรียกว่า การซ้อมใหญ่ในใจ หรือ Visualization เพื่อเตรียมความพร้อมรับมือกับมันได้ครับ ภารกิจ ก่อนที่คุณจะเข้าสู่สถานการณ์ที่ท้าทาย เช่น การพรีเซนต์งานสำคัญ หรือการสัมภาษณ์งาน ให้คุณลองใช้เวลาสัก ห้า นาที หลับตาลงเบาๆ แล้วจินตนาการภาพเหตุการณ์นั้นให้ชัดเจนที่สุด แต่ให้จินตนาการว่าคุณกำลังทำมันได้อย่างยอดเยี่ยม คุณพูดได้อย่างมั่นใจ คุณตอบคำถามได้อย่างชาญฉลาด และคุณรู้สึกภาคภูมิใจในตัวเอง จากนั้นให้ลองจินตนาการต่อไปว่า หลังจากที่คุณทำสำเร็จแล้ว เสียงของ Imposter Syndrome ก็ดังขึ้นมาในหัวของคุณ แต่ครั้งนี้คุณไม่ได้เชื่อมันอีกต่อไป คุณยิ้มให้กับเสียงนั้น แล้วเปิดกล่องหลักฐานในจินตนาการของคุณขึ้นมา และพูดกับตัวเองว่า ขอบคุณนะที่เตือน แต่ฉันเลือกที่จะเชื่อมั่นในความจริงและความสามารถของฉัน การซ้อมใหญ่แบบนี้จะช่วยลดความวิตกกังวล และสร้างความเชื่อมั่นให้กับเราได้อย่างน่าอัศจรรย์ครับ มันคือการเตรียมบทพูด และเตรียมหลักฐานไว้สู้กับอัยการในหัวของเราล่วงหน้านั่นเองครับ เราได้ร่วมเดินทางกันมาอย่างยาวนานเลยนะครับ ตั้งแต่การทำความรู้จักกับ Imposter Syndrome การค้นหารากเหง้าของมัน ไปจนถึงการสร้างคลังอาวุธเพื่อรับมือกับมัน บทสรุปสุดท้ายของการเดินทางนี้ไม่ได้อยู่ที่เราจะกลายเป็นคนใหม่ที่มั่นใจในตัวเองร้อยเปอร์เซ็นต์ตลอดเวลานะครับ แต่มันอยู่ที่การที่เราได้กลายเป็นคนที่ใจดีกับตัวเองมากขึ้น เป็นคนที่จะสามารถพูดคำว่าขอบคุณครับ เมื่อได้รับคำชมอย่างสบายใจ เป็นคนที่จะสามารถมองความสำเร็จของตัวเอง แล้วพูดได้เต็มปากว่า นี่คือผลจากความพยายามของเรา และเป็นคนที่จะให้อภัยตัวเองได้ในวันที่ทำผิดพลาด Imposter Syndrome อาจจะเป็นเงาที่อยู่กับเราไปตลอดชีวิตนะครับ แต่เราไม่จำเป็นต้องใช้ชีวิตอยู่ในเงามืดนั้น เราสามารถเรียนรู้ที่จะเดินออกมาสู่แสงสว่าง และเต้นรำไปกับเงาของเราเองได้อย่างมีความสุข ผมขอเป็นกำลังใจให้คุณผู้ฟังทุกท่าน ที่กำลังต่อสู้กับเสียงในหัวของตัวเองอยู่นะครับ ขอให้คุณกล้าหาญพอที่จะเปิดกล่องหลักฐานของคุณออกมาดู และตระหนักรู้ว่า คุณนั้นเก่งกาจและดีพอแล้ว ในแบบที่คุณเป็นครับ สำหรับวันนี้ขอบคุณที่ร่วมเดินทางมาด้วยกันนะครับ สวัสดีครับ